สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสำหรับวันนี้พอดีผมได้ไปเข้าไปดูตามเพจใน Facebook กลุ่ม ผู้ปลูกฝรั่งหลาย ๆ กลุ่ม ซึ่งทุกท่านมักจะมีปัญหาในเรื่องการเพาะชำกิ่งตอน ซึ่งบางท่านซื้อกิ่งตอนมาแล้วเนี่ย เพาะไม่ขึ้นชำไม่ได้มีปัญหาใบร่วง ดังนั้นนะครับสำหรับ ทางเราเพจ AimSuk-AimUnn พันไม้รุ่งเรือง ผมจึงได้จัดทำคลิปนี้ขึ้น เพื่อหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นวิธีของ ที่ผมได้ใช้จริง ปัจจุบันนี้คือได้ทำแบบนี้อยู่ ก็เลยนำคลิปมาแบ่งปันกัน ซึ่งอาจจะปรับปรุงได้ให้เหมาะสมกับทุกท่านนะครับ ก็เรามาลองดูนะครับว่าผมจะมีวิธีอย่างไรใน ที่จะชำกิ่งตอนฝรั่งนะครับ สำหรับการตอนฝรั่งเนี่ย สิ่งที่ผมเน้นย้ำมาตลอดสำหรับตัวผมเองคือ รากกิ่งตอนจะต้องสมบูรณ์คำว่ารากกิ่งตอนจะต้องสมบูรณ์เนี่ย ดูจากอะไรได้บ้าง ก็คืออันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ กิ่งตอนที่ผมตอนมา ผมจะใช้ให้ดูว่ากิ่งไหนมาชำได้หรือชำไม่ได้ ผมจะรอให้เขามีรากฝอยก่อน รากจะเป็นรากเส้นเล็กๆเท่าเส้นได้อย่างเงี้ยครับผม ซึ่งบางกิ่งที่มีปัญหา ผมคาดว่าเกิดจากมีแต่รากใหญ่ อันนี้คือรากใหญ่นะครับผม ซึ่งรากเนี้ยยังไม่สามารถหาน้ำและอาหารให้กับต้นฝรั่งไปเลี้ยงต้นฝรั่งได้อย่างสมบูรณ์ ผมจะรอให้เขามีรากฝอยก่อน ผมถึงค่อยตัดมาชำ ซึ่ง ทุกกิ่งที่ผมจะตัดมาชำเนี่ย ผมจะเน้นให้มีรากฝอยอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับผม ขอให้มีรากฝอยไว้ก่อนนะครับผม จะช่วยลดปัญหาต่างๆในอนาคตได้เยอะเลย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมเน้นมาตลอดนะครับผม แต่ถ้า ท่านไปซื้อกิ่งมาแล้วมีแต่รากใหญ่เนี่ย สำหรับวิธีนี้ก็คงต้องใช้การอบถุงเข้าช่วย แต่ถ้าเกิดรากที่ออกมามีรากฝอยแบบนี้ อันนี้คือสามารถเพาะชำวิธีนี้ได้เลยทำให้ง่ายและสะดวกขึ้นไม่ต้องอบถุงนะครับ วิธีที่ผมทำนี่คือไม่ต้องอบถุง ชำปกติได้เลย ทีนี้เรามาดูลักษณะกิ่งตอนกัน กิ่งตอนที่ท่านเห็นนะครับผมจะใช้ความยาวประมาณ1ศอก คร่าวๆ หรือประมาณ5คู่ใบ นับคู่ใบที่1คู่ใบที่2คู่ใบที่3คู่ใบที่4และคู่ใบที่5แล้วก็ตัดยอดเลย อันนี้แล้วก็ถ้ามียอดเล็กๆก็ตัดออกนะครับ กิ่งตอนที่ผมชำทุกกิ่งจะมีความยาวประมาณขนาด5คู่ใบขนาดนี้นะครับ เหตุผลที่ตัดยอดเพราะว่าตุ้มตอนรากเขายังน้อยอยู่ ดังนั้นรากเขาน้อยเนี่ยรากเขาทำหน้าที่หาอาหาร และรากจะต้องส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้น แต่เมื่อลำต้นมีขนาดใหญ่มาก เขาหาได้100แต่ต้นกิน120 130 140 150ทำให้เกิดอาการใบร่วงนะครับดังนั้นเพื่อตัดปัญหา ใช้5คู่ใบเป็นเกณฑ์นะครับผม รากสวยมี5คู่ใบ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนกิ่งมาแล้วมีแตกยอดเล็กๆมากมาย นับไป5คู่ใบ1 2 3 4 5ตัดเลยครับ ตัดเหลือให้เผื่อไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า อนาคตข้างหน้ากิ่งเขาจะแห้งถ้าตัดพอดีเป๊ะๆเนี่ยกิ่งตรงนี้คู่ใบข้างบนอาจจะเสียได้ให้เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาหน่อยนึง ตรงนี้มียอดแตกมาใหม่ยอดที่แตกมาใหม่เนี่ยผมก็ตัดทิ้งไปเลยครับเดี๋ยวเขาแตกมาใหม่ได้อีก ยอดอ่อนๆเขาก็ยังหาอาหารไม่ได้สมบูรณ์แล้วก็เขาจะกินอาหารจากลำต้นด้วย <coughs> อันนี้นะครับ มีรากสอย ตัดยอด5คู่ใบทีนี้ต่อไปก็สามารถชำลงดินได้ตามปกตินะครับสำหรับ สูตรของร้านเราเราจะใช้เป็นดินผสมขุยมะพร้าว เราจะไม่ได้ใช้ขี้เถ้าแกลบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาการชำด้วยขี้เถ้าแกลบเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยมักจะเกิดปัญหาดังนั้นผมจึงใช้วิธีชำดินเลยเพราะยังไงก็ตามเนี่ยเมื่อเราชำลงถุงแล้วไปปลูกในแปลงก็เป็นดินอยู่แล้วดังนั้นผมจึง ให้ฝรั่งเขาปรับตัวก็เลยตัดสินใจใช้วิธีชำดินผสมขุยมะพร้าวนะครับสำหรับผมจะใช้ดินกระสอบ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้เป็นดินกระสอบดินตามบ้านได้ไหม นี่ครับผม คือเนื่องจากลักษณะดินเนี่ยดินที่ตามบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นดินล้วนแต่ดินกระสอบของเจ้าเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้านี้ครับผมขอให้เป็นลักษณะที่มีดิน แล้วก็มีใบจามจุรีเป็นดินครึ่งใบจามจุรีครึ่งดินผมจะไม่เน้นว่าผมจะเลือก ที่ไม่มี ขี้เถ้าแกลบถ้าเจอว่าดินกระสอบยี่ห้อไหนก็ตามที่มีขี้เถ้าแกลบผมไม่ใช้ยี่ห้อนั้นผมจะใช้ดินที่หนึ่งมีลักษณะร่วน มี ไม่จับตัวเป็นก้อน อันนี้มีดินปนกับ ซากพืชนะครับเศษใบจามจุรีเปื่อยๆซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมยอมรับได้ ถ้าเป็นดินล้วนเนี่ย มันก็ถ้าเกิดถ้าเราใช้ดินล้วนชำไปเลยมันก็ทำให้เกิดดินแน่นระหว่างการชำนะครับ แต่เพื่อป้องกันปัญหาเน่าแล้วดินตัวเนี้ยมันจะอุ้มน้ำสูงมาก ดังนั้น เพื่อแก้จุดอ่อนของนี้ผมจึงเติมขุยมะพร้าวลงไป การเติมขุยมะพร้าวลงไปเพิ่มความร่วนให้กับดิน แล้วก็เพิ่มอัตราการระบายน้ำให้ดินทำให้ดินเนี่ยไม่อมน้ำถามว่าเติมไปเยอะแค่ไหน มาตรฐานที่ผมใช้คร่าวๆก็ประมาณอัตราส่วน1 ต่อ 1ดิน1กระสอบขุยมะพร้าวก็1กระสอบในปริมาณเท่าๆกันนะครับ บางคนใช้ดินล้วนเลยแล้วเจอปัญหาว่าเน่าเพราะดินเขาแฉะเกินไป ถ้าใครใช้ดินล้วนก็ต้องไปปรับปริมาณน้ำในที่ลดแต่ละวันนะครับผมอันนี้มัน ไม่ได้ตายตัวขึ้นอยู่กับว่าดินใครแฉะมากแฉะน้อยแค่ไหนอย่างสูตรของผมใช้ดินกับขุยมะพร้าวเนี่ยผมก็ลดน้ำหนักได้เพราะว่าเขาจะระบายน้ำได้ดี ทีนี้ก็คลุกดินนะครับ ถามว่าใช้ขุยมะพร้าวล้วนเลยได้ไหมก็มีบางท่านก็ใช้ขุยมะพร้าวล้วนนะครับผมแต่ในขณะนี้ขุยมะพร้าวเนี่ย ขุยมะพร้าวล้วนเนี่ยราคาค่อนข้างแพง ผมซื้อมาก็ลูกละ100 บาทแล้วการใช้ดินผสมเข้าช่วยเนี่ยก็ทำให้ต้นไม้ปรับตัวได้ดีขึ้นเวลาไปลงปลูกเลยเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเขา คุ้นเคยกับดินมาอยู่แล้วเขาพร้อมที่จะลงดินได้เลยครับผมอันนี้คือหน้าตาที่ดินที่ผม ใช้ผสมครับผม จะมีความร่วนมากขึ้นในขณะเดียวกันเมื่อโดนน้ำก็จะซึมซับน้ำได้ดีแล้วก็ระบายน้ำได้ดี ไม่อมน้ำเหมือนแบบดินปกติดินล้วน 100% นะครับ ผมใช้ดินประมาณลักษณะประมาณเนี้ย ฟูๆ ถุงเพาะชำ แป๊บนึงนะครับ ต่อมาเมื่อเราเลือกกิ่งได้แล้วจัดการกิ่งได้แล้วเราก็ใช้ ถุงเพาะชำถุงเพาะชำที่ผมใช้เนี่ย ขนาดกว้าง3 นิ้วครึ่งยาว8 นิ้วจริงๆถ้าเกิดท่านทำปลูกเองเนี่ย ถ้าเกิด ต้องการชำนานๆไม่มีเวลาปลูกก็ใช้4 นิ้วครึ่งคูณ8ก็ได้แต่ผมลดขนาดมาเป็น3 นิ้วครึ่ง เพราะว่า มีปัญหาเรื่องการขนส่งไปรษณีย์ถ้าเกิดถุงกว้างแล้วมันลงกล่องไม่ได้ก็เลยลดขนาดความกว้างถุงมาครึ่งนิ้วนะครับ ก็ใส่ดินลงไปก่อนนะครับผมลองไว้ ใส่ไปประมาณสักครึ่งถุงนะครับผมเขย่าข้างล่างให้ดินแน่น เสร็จแล้วก็เอากิ่งมาแกะ อันนี้กิ่งเนี่ย ตอนนี้การตอนกิ่งฝรั่งเขาจะมีไม้ดามเพื่อไม่ให้กิ่งโดนลมหักนะครับผมไม้ดามถ้ามันหลุดเองก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่หลุดก็ปลูกไปทางไม้ดามเลยครับผมไม่ต้องแกะมันออกมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าตุ้มตอนเขาแตกมาเนี่ย รากมันจะกระเทือน แล้วก็มีปัญหาได้ สำหรับใครที่กิ่งมีรากน้อยๆครับผมก็ ถ้าบางร้านเนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ได้ออกเป็นตุ้มตอนเลยเพราะว่าถ้ากิ่งเนี่ยรากบางทีถ้ารากไม่แน่นเนี่ย การมาชำกิ่งลงถุงดำจะช่วยเป็นการเพิ่มรากให้กับกิ่งนะครับผมแล้วก็ลดอัตราการตายถ้าตอนกิ่งแล้วปล่อยเลยก็ถ้ารากมีน้อยรากไม่เพียงพอเนี่ยเกิดปัญหามากมายเลยครับผมทั้งคนเอาไปชำไม่รอดปลูกแล้วก็ไม่ค่อยไปเพราะว่ารากเสียหายระหว่างการขนส่ง อันนี้ก็แกะถุงตอนออกมาครับผมอันนี้รากครับ กิ่งในลักษณะนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาในการปลูกในการชำ ก็ เอากิ่งวางลงได้เลย แล้วก็ใส่ดินเพิ่มให้เต็มถุงนะครับ กดเขานิดนึงเพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ย วัสดุปลูกเนี่ยดินที่ผสมเนี่ยจะยุบตัวลงไป เสร็จแล้วครับหนึ่งต้น ก็นำเชือกมาผูกดามไว้เพื่อไม่ให้ต้นล้ม ทุกกิ่งที่ทางร้านเราทำปลูก ขายกับลูกค้ารวมถึงปลูกเองในสวนเราจะใช้ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ก็คือใช้วิธีนี้ตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้น จากประสบการณ์คือ ในหลาย ๆ ครั้งที่เราเคยได้เราไม่ได้บอกว่ากิ่งที่เท่าแก่ไม่ควรทำไม่หรือไม่ดีครับผมแต่เท่าที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่าการ ทำกิ่งตอนด้วยดินแบบนี้เลยจะให้ผลการตอบสนองที่ดีกว่า เวลาเอาเขาไปลงดินครับผม เสร็จแล้วครับหนึ่งกิ่ง เดี๋ยวก็ รดน้ำให้ดินแน่นเขาก็จะประคองตัวได้ เดี๋ยว ได้แล้วหนึ่งต้นนะครับ ขอวางพิงไว้ก่อน วางครับได้ อีกกิ่งหนึ่ง ถุงเพาะชำ หายสักครู่นะครับ หยิบมา2ถุงหายไปไหนถุงนึง ก็อันนี้แกะเชือกเลย กิ่งที่ตัดมาหงเป่าสือจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกิมจูอยู่อย่างหนึ่งคือ ตัดกิ่งมาปุ๊บต้องรีบแช่กิ่งแช่กิ่งทันทีเลยครับเพราะถ้าเกิดคุณทิ้งไว้เนี่ย กิ่งเหี่ยวไวมากเขาจะ ตอบสนองต่อน้ำไวค่อนข้างไว ตัดมาปุ๊บเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงควรต้องเอาตุ้มตอนแช่น้ำแล้ว ไม่งั้นใบยอดอ่อนเนี่ยเขาจะปรากฏอาการเหี่ยวเร็วมากเลยนะครับ ได้กิ่งมาก็แช่น้ำเลย อันนี้กิ่งที่2นะครับราก ขอให้มีรากฝอยระดับในมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นิดนึงก็โอเคครับ การปักไม้นะครับโดยลักษณะของหงเป่าสือเนี่ยเขาจะมีฝั่งหน้าใบกับฝั่งหลังใบ หน้าใบเนี่ยเขาจะหันไปทางด้านในด้านหนึ่งทิศใดทิศหนึ่งหน้าเดียวกันเลยเป็นหน้าหันหน้าครึ่งใบส่วนด้านหลังใบเขาก็จะ เป็นหลังใบทั้งแถวเลยนะครับ เราก็เอาไม้ดามเนี่ย ด้านหลังใบไว้ โชว์ด้านหน้าใบไว้นะครับ ชำไว้ประมาณเดือนถึง2เดือนครับผมก็จะมียอดใหม่แตกออกมาตามซอกของคู่ใบทั้ง5นี้ครับผม เมื่อถึงเวลานั้นถ้าเขาเริ่มแตกยอดใหม่เป็นอาการที่บ่งบอกว่ารากเขาแตกรากชุดใหม่เขาเริ่มขยายแล้ว หรือบางท่านอาจจะเห็นรากซึมออกมาตามขอบถุงก็สามารถ นำต้นกล้าในถุงดำนี้ไปลงแปลงได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วครับ2กิ่ง AimSuk ขอน้ำรดน้ำฝรั่งให้พ่อหน่อย ตักน้ำ ตักน้ำให้พ่อหน่อยครับ สำหรับการดูแลรักษาต่อจากนี้นะครับผม จะเห็นด้านหลังว่าผมมีสปริงเกอร์อยู่ซึ่งกิ่งตอนเนี่ย เมื่อผมรดน้ำเสร็จผมก็จะไปวางในสปริงเกอร์ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่ง สังเกตดูว่าเขามีใบร่วงเพิ่มเติมไหมโดยปกติคือถ้าเป็นกิ่งที่รากสมบูรณ์ใบจะไม่ค่อยร่วงหรือถ้าร่วงก็จะร่วงจากใบเริ่มจากใบคู่ล่างก่อน เมื่อเขาอายุได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาจะมีอาการแตกยอดอ่อน นะครับผมซึ่งชุดเนี้ยเราชำไว้ประมาณ2สัปดาห์แล้วก็ ทั้งหมดนี้ก็ อยู่ประมาณ 70-80 กิ่ง 2 สัปดาห์แล้วเนี่ยใบเขายังไม่มีอาการร่วงมากนักก็มีร่วงบ้างนะครับผมมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ต้องมีใบร่วงบ้างแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่ว่าเหลือแค่ใบบนแค่2คู่หรือคู่เดียวนี่ครับผมซึ่ง สาเหตุก็คือ รากมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขา เลี้ยงใบอยู่ได้นะครับ พอครบ2สัปดาห์เนี่ยพอครบ15วันเราก็จะนำสแลนออกให้เขาได้รับแสงฝรั่งเป็นพืชที่ต้องการแสงดังนั้นถ้ามีแสงปุ๊บถ้าเปิดให้รับแสงปุ๊บน้ำจะต้องถึงด้วย แต่ถ้าใครใช้ดินล้วนก็ต้องรดน้ำน้อยลงครับเพราะว่าดินจะอุ้มน้ำไว้ถ้าเกิดรดน้ำใช้สปริงเกอร์แบบนี้ก็จะเจอปัญหารากเน่าแฉะได้ดังนั้นน้ำกับดินจะต้องปรับตามอัตราส่วนกันถ้าใช้ดินที่ระบายน้ำดีก็ต้องเติมน้ำให้ตลอดน้อยๆแต่ว่าให้มีทั้งวันแต่ถ้าใครใช้ดินที่อุ้มน้ำจนแฉะก็รดน้ำ2วันครั้งก็ตามอัตราส่วนซึ่งอันเนี้ยมันผมไม่สามารถบอกได้ว่าอย่างไหนจะถูกต้องก็คือต้องดูต้นไม้จะเป็นคนบอกเราเองว่าเขาชอบแบบไหนคือดูจากใบร่วงใบเหี่ยวใบโทรมหรือเขาสดชื่นเขาแตกยอดใหม่ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเป็นคนบอกเองครับผมว่าอันไหนที่เขาชอบและเหมาะกับเขา สำหรับวันนี้ น้ำมาละเด็กน้อย สำหรับวันนี้นะครับผม คลิปการชำกิ่งตอนเนี่ยก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากติดตามอยากได้ความรู้ต่างๆเพิ่มเติมซึ่งผมพยายามจะทำคลิปเพิ่มเติมในภายภาคหน้าก็ขอให้กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ